สวัสดีครับคุณผู้ชมเย็ดเคสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> บอกตรงนะครับวินาทีที่มันถ่ายนะครับกูยังไม่รู้เลยว่ากูจะพูดเรื่องอะไรดีนะครับผม <laughs> แต่พอดีว่าผมมีเรื่องที่จะต้องพูดครับคือเป็นเรื่องของความสอดรู้สอดเห็นอยากรู้โดยเฉพาะนะครับคุณขี้เสือกอย่างเรานะครับต้องทำการวิจัยเพื่ออยากจะเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยมันมีการละเล่นหนึ่งเว้ยที่แบบว่าโคตรฮิตเลยในอินเทอร์เน็ตอะคุณผู้ชม koala march เขย่าครับประมาณห้าร้อยทีพันทีหมื่นทีที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นแบบก้อนเป็นแบบคล้ายๆลูกกระโปงอะฮะ <laughs> เปลี่ยนอย่างอื่นก็ได้อีฟลูกปิงปองอะไรก็ได้ไอ้เหี้ยอะไรก็ได้มีเยอะแยะของกลมๆในโลกนี้ <laughs> วันนี้ครับผมผมจะทำแบบง่ายๆเลยง่ายๆแต่ว่าผมว่าผลก็น่าจะอยากรู้อยู่นะ นี่ฮะอันนี้คือเยลลี่ koala march นะครับผม koala march มันคืออะไรวะอ๋อเขา
กล่องเขียว
โถไอ้เหี้ยแม่งสลับกันหมดแล้วสมองกูไปหมดแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวเราแกะดูครับ jolly bear ครับถ้ามันอยู่ในที่ที่มันควรอยู่นะครับมันจะเป็นแบบนี้ นี่เป็นรูปหมีโง่ๆอย่างเงี้ย ถ้ารสชาติก็เยลลี่ทั่วไปนะครับหวานๆใครต้องการหวานหวานหลังจากคอแห้งๆนะครับผมก็เติม Jelly Bear ได้ <laughs> อันนี้คือ Jelly Bear ที่เราซื้อมาใหม่ๆนะครับแต่ว่าผมอยากจะรู้อะไรบางอย่างนะครับถ้าคุณอยากรู้ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะครับจะเอาครับ Jelly Bear ครับไปวางไว้ในรถเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วซึ่งในรถอุณหภูมิมันจะเปลี่ยนเยอะมากเว้ยเวลาร้อนก็ร้อนแบบไอ้เหี้ยร้อนร้อนตับแตกอะนึกว่าข้างในเลี้ยงอูฐแต่มึงเอาอย่างนี้ดีกว่าร้อนมากเว้ยเราอยากจะรู้ว่า Jelly Bear เนี่ยถ้าทิ้งไว้ในนั้นเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาหรือว่ารูปร่างมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมมาครับเราจะไปค้นรถพี่อ้นกันครับว่ารถพี่อ้นมีอะไรบ้างเลยครับ <laughs> เปิดเลยครับ อืมดูครับเสื้อนะครับดู มึงรักศิลปะเออใส่ใครดูเนี่ยให้เดอะทอยเดอะทอยไม่ใส่เลยนะไอสัตว์ตัวเนี้ยมันต้องอยู่กับคนที่ใช่เท่านั้นนะเก็บเอลไวโยกับคนที่ใช่นะคุณนี่นี่นี่ นี่รถเหลือร้านซักอบรีดเนี่ย ชอบเดินป่าเหรอ <laughs> เหี้ยแพงนะนี่ไอสัตว์
ๆตัวห้าสิบบาทเองตลาดเท่งอ่ะ
ไม่ถูกได้ไงไอ้โง่เฮงลูกพี่เท่งขโมยมั้งนั้นเฮงพี่ขอโทษนะ <laughs> เฮ้ยมึงชอบเพลงล็อกเหรอ ใส่รีวายซะด้วยไอ้เหี้ยรีวายลงเกลือไอ้สัตว์ฮาร์เลย์เดวิสันไม่มีรถมีเสื้อก็ยังดีเป็นไงเป็นยังไง
รีวาย เป็นยังไง
แท้ปลอมไม่รู้เมียมึงรู้ป่ะเนี่ยว่าซื้อไฟถาดเนี่ยกระเป๋าใบละหมื่นเนี่ยสาบานก็ตายฟรีมึงอ่ะ
มึงวางอย่างนี้เลยเหรอ
อืมทิชชู่กันเลอะอะไรไม่ถึงมีอะไรในรถ
เปิดเปิดเปิดเหลือเพื่อขาด
อินคาไงคุณมีคนชอบอินคานะหรือว่าคุณผู้ชมดูเด็ดรถมันรกมากเลยอ่ะด้วย คุณชอบใส่หมวกนะใช่ไหม
ใช่ โอ้โหเลือดดูมึงทิ้ง
โอ้ยเหี้ย
เป็นยังไงใส่แล้ว
เป็นยังไงเฮ้ยเอาตรงนะมึงเอาไปเทิร์นเป็นรถบ้านเลยว่ะ กูสงสารรถมึงว่ะอันนี้อะไรพี่
โดน
อ๋อโดนโดนจับไปเลยอ่ะอันนี้อะไรเนี่ย
ไม้กลองเลยครับเวลา
คุณตีกลองเป็นเหรอคุณไม่ได้เป็นกระเทยเหรอ
เป็นบางครั้งบางวันแล้วแต่
คุณร้ายนะเนี่ยหรือว่าคุณเอาไอ้นี่เอาไว้แย่
กองกองพร้อมอ่ะ อย่างนี้
สองด้านคุณเซ็กวิปริตนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณผู้ชมครับไอ้นี่ร้ายกาจมากไอ้นี่ร้ายกาจมากรองเท้าผู้หญิงรองเท้าใครคุณอินคาหรืออะไรเนี่ยรองเท้าผู้หญิงเนี่ยคุณโดนเลยเนี่ยสมาคมคนรักเมียนี่คุณไม่เกิดเลยนะไม่ใช่ว่าคุณไปซื้อหมอนนวดมาแล้วขึ้นมาปู้ยี่ปู้ยำในรถนะ <laughs> อุ้ย พรีเมียมเทนก้าผมคุณคุณนะเนี่ยข้างในผสมน้ำอะไรดื่มไหม อันนี้จิ๋มกระป๋องนะครับพี่อ้นพกจิ๋มกระป๋องในรถนะครับเอาคุณคิดดูดิจิ๋มกระป๋องคู่กับทิชชู่เอ้าคุณนี่คุณเซ็กวิปริตนะเนี่ยนี่คุณชอบเซ็กในรถเหรอ
ทางลม ผมก็จะได้ไม่ต้องไปไหนไง
เวลาเครียดขับทางไกลอ๋อคุณคนละครอบครัวเนี่ยเปิดเข้ามานะครับผม
ไม่ต้องเออ ติดไฟแดง ดึง
มีหรือยังเนี่ยเอาดีๆใครเห็นคลิปนี้แล้วอยากให้ผมรีวิวไอ้จิ๋มกระป๋องนี่นะครับพิมพ์เข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้แน่นอนนะครับทำอย่างที่ไม่เคยมีใครเคยทำมาก่อนเฮ้ยเก็บก่อน
ไม่กี่ครั้ง
หน้ารถหน้ารถมีอะไรไหมไหนลองตรวจหน้ารถหน่อยดิไอคนนี้ขนมไม่ใช่ผู้ชายกินนะนี่ขนมผู้หญิงกินนะเนี่ยคุณแล้วต้องเป็นเด็กวัยรุ่นด้วยนะเมียกินขนมโบราณนะเมียคุณนะทองหยิบทองหยอดนะ <laughs> พกเยลด้วย <laughs> พกทำไมเนี่ย
ไปเซ็ตผม
ขนหน้าแข้งกูยังยาวผมอีกไม่มีอะไรแปลกปลอมนะ
ไม่มีครับ
อันนี้เปิดรถให้คุณผู้ชมดูเลยเนี่ยโอเคครับผมคุณผู้ชมไม่มีอะไรนะเป็นการเปิดรถของพี่อ้นนะครับผมไม่เกี่ยวที่กับ Jelly Bear เลย <laughs> เอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งใช่ไหม
อ่า
ดูว่า Jelly Bear นะครับเวลาเก็บไว้อยู่ในรถอุณหภูมิแบบขนโหดเนี่ยมันจะอยู่ในสภาพไหนคงคุณภาพในตัวเป็นหมีหรือเปล่านะครับผมจะกินได้ไหมรสชาติเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวหนึ่งอาทิตย์เรามาดูกันนะครับไปครับไปครับเอ้ยพี่อ้นจิ๋มป๋องผมขอนะเอ้ยไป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 ปิดยังเนี่ยคันอะไรอ่ะเออเออโอเคโอเคไปไปต่อเนื่องจากตอนที่เราแช่ Jelly Bear ครับผมหนึ่งอาทิตย์นะครับเอาทิ้งไว้ในรถเลยแล้วคืออุณหภูมิของประเทศไทยเนี่ยเดินออกไปข้างนอกถ้ามีอูฐก็ใช่นะแม่งร้อนชิบหาย
กินอะไรวะ
ไม่ใช่เข้าโฆษณานะเหี้ยผมเจอนี่เว้ยพริกคลีนแม่งคือขนมแบบว่าเหมือนปลากรอบอะแต่ไอ้เหี้ยนี่เป็นพริกเว้ยเนี่ยพริกหมดเลยนะเห็นป่ะสามารถแดกเล่นได้เลยเว้ย ไม่มีเผ็ดกินได้เลยครับผมของกินเล่นไม่เผ็ดเหรอ ไม่เผ็ด เหมือน เหมือนประกอบ <laughs> เอาเข้าเรื่องเลย Jelly Bear อย่างที่คนทุกคนรู้ครับมันจะเป็นแบบว่ารูปหมีใช่ไหมทีนี้ครับผมก็เลยให้พี่อ้นครับจอดรถกลางแดดเลยหนึ่งอาทิตย์แล้วใส่ Jelly Bear ไว้ในรถไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผลที่ออกมาครับยังไม่ได้แกะนะครับดูครับ แต่คือตอนนี้ผมบีบเข้าไปข้างในอะแม่งเหมือนดินน้ำมันบูดอะ <laughs> เดี๋ยวลองมาแกะอันที่ทิ้งไว้ในรถเหมือนกันแต่ว่าอยู่ใกล้แอร์ อ๋อมันก็ยังเป็นในนี่อยู่นี่ใช่ไหมปกติอยู่การทดลองในครั้งนี้ครับเราอาจจะได้เกิดผลแบบทำให้มันอร่อยขึ้นอย่างนี้ป่ะไม่รู้ไงดูครับคุณผู้ชม ทิ้งไว้ในรถหนึ่งอาทิตย์นะครับโอ้โห ยังไม่ถึงเยลลี่เลยพลาสติกเหนียวแล้วว่ะไอ้เหี้ยดูดิ ไอสัตว์ที่จะตายปะเนี่ย เป๊ะ ไอสัตว์แม่งยืนมากเห็นป่ะไอ้เหี้ยแม่งเหมือนน้ำเลยเว้ยพี่ดูดิบีบมาแม่งเหมือนน้ำเลยอะ ตอนนี้ครับผมบอกเลยแกะไม่ได้แล้วนะฮะทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งทิ้งเอาไว้ในรถนะครับ ใครที่ชอบทิ้งของไว้ในรถผมบอกเลยว่าชิบหายแน่นอนครับแค่พี่โอ้โหมันแกะไม่ได้เลยผมฉีกก่อนโอเคมาได้ละโอ้โห นี่มันไอ้นี่เลยเนี่ยนี่น้ำตาลปี๊บเชื่อมเลยเนี่ยเฮียเฮ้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 ย โอ้โห เฮ้ย นี่ครับ jolly bear ครับทุกสีรวมกันครับนี่ครับ มันเป็นอย่างนี้ครับผม รสสัมผัสมัน ไอ้เหี้ยรสสัมผัสแม่งเหมือนคล้ายกะละแมอะกะละแมแบบร้อนๆอ่ะมันมันเหมือนแบบอะไรเชื่อมๆสักอย่างนะดูครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะดมก่อนดีกว่าคุณผู้ชมรูปมาแล้วรูปมาแล้วรูปมันคือเหมือนแบบเจลเจลเยลลี่ใช่ไหมกลิ่นก่อนรูปรสกลิ่นเสียงกลิ่นก่อน มันคือกลิ่นแบบขนมหวานอ่ะกลิ่นลูกอมรวมกันอ่ะแล้วดูครับ ดูฮะคุณผู้ชมดูฮะ ดูครับดู ดูความยืดของมันดิ โอ้โหเหี้ยอ่ะทีนี้กินนะรูปกลิ่นมาละ
รสชาติ
รสชาติ เฮ้ยพี่รสชาติดีว่ะคุณผู้ชมครับมันจะคล้ายๆเหมือนรสโคลาเข้ามาอีกแล้วก็เหมือนแบบแบบสมูทตี้ละ creamy ละใช่ป่าวะ <laughs> คือมารวมกันเป็นผลไม้รวมอ่ะคุณผู้ชมเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆไม่รู้เค็มมาจากไหนนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าถ้าใครเคยกินเจลลี่แบร์นะครับแนะนำให้ทิ้งไว้ในรถหนึ่งอาทิตย์นะครับท่านจะได้ขนมชนิดใหม่ที่แดกแล้วผมบอกเลยว่าไอสัตว์ปวดฟันแน่นอนปวดฟันแน่นอนอือหือเฮียพี่ อือหืออือหือ อุ้ยเฮียแม่งติดทุกรากฟันทุกร่องฟันน่ะคือถ้าใครแดกนะครับผมแนะนำถ้าแดกให้รีบแปรงฟันเลยนะครับบรรลัยแน่นอนบรรลัยแน่นอนคือมันร้อนจนถุงข้างในมันโป่งพองไปหมดแล้วครับมันมีสิทธิ์ที่ถุงจะระเบิดแล้วก็อากาศเข้าไปทีนี้มันก็จะไม่ใช่อย่างนี้ละแต่ผมบอกเลยว่าพอทิ้งไว้อย่างนี้ครับอร่อยมากคุณผู้ชมเย็ดแค่พูดสามคำเลยเว้ยพี่ทำทำไมวะ <laughs> นี่คุณผู้ชมต้องทักผมเลยนะทำทำไมวะ เฮ้ยมึงว่างเหรอไอ้เหี้ยต้องถามเลยนะเวลาทำอย่างอื่นที่ว่าไงพี่ครับผมกับคลิปนี้ครับเราลองทำเจลลี่แบร์นะครับทิ้งเอาไว้ในรถหนึ่งอาทิตย์นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะลองว่าถ้าขนมอะไรที่น่าสนใจแล้วทิ้งไว้ไม่บูดคุณผู้ชมอยากเห็นอะไรทิ้งไว้ในรถหนึ่งอาทิตย์นะครับผมเดี๋ยวเราลองทิ้งที่นี่ไหมซากกระดูกปู่ผมไหมดูว่าปู่จะร้อนไหม <laughs> โอ้ยอีปู่ร้อน <laughs> เจอ อี พี หน้าว่างไงวะไอ้สัตว์ ความเด้อ ไปครับเดี๋ยวเจอ อี พี หน้าครับ